โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกซองอั่งเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา True Money Wallet แบบฟรีๆฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับซองอั่งเปาตรงนี้ผมแจกมีจำนวนจำกัดเนาะจะลงไว้ให้ที่คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้ True Money Wallet กันก่อนเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 50 บาทนะครับผมซึ่งเป็นการถอนเงินรางวัลขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 50 บาท ซึ่งเราสามารถทำเงินได้สูงสุดถึง 300 บาทเลยนะครับใครที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมในส่วนของการทำเงินฟรีเนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่มีค่าสมัครหรือว่าลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับในคลิปนี้ก็จะมีการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับลิงก์อั่งเปาเนี่ยผมจะลงให้ที่คอมเมนต์นะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่า oysterclub นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ True Money Wallet แบบฟรีๆตรงนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับซึ่งผมก็เคยรีวิวแล้วก็เคยแนะนำไปนานแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินให้แล้วกันตัวนี้นะครับยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับคนที่จะมีติดเครื่องไว้ก็ยังดีนะครับ oysterclub นะครับผมเราสามารถสมัครผ่านมือถือก็ได้นะครับเป็น Android iOS หรือว่าสมัครบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับผ่านเว็บไซต์เนาะไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครกันได้เลยนะครับพอเรากดลิงก์เข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยให้เราดูที่ด้านบนขวามือนะครับจะมีคำว่าลงทะเบียนเนาะกดเข้าไปการลงทะเบียนหรือว่าการสมัครเนี่ยจะมีช่อง3ช่องทางแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของ Google นะครับเป็นการสมัครผ่านอีเมลหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับสำหรับช่องทางที่3นะครับผมก็จะเป็นการสมัครผ่านอีเมลเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราจะต้องกรอกอีเมลเบอร์โทรศัพท์รหัสผ่านแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับผมวิธีการสมัครประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับอย่าลืมเช็คในอีเมลด้วยนะครับว่ามีการยืนยันตัวตนหรือเปล่าถ้ามีเราก็ยืนยันในอีเมลด้วยนะโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ oysterclub นะครับผมเป็นการทำเงินฟรีนะครับจากการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับเป็นการเก็บคะแนนไข่มุกนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกของรางวัลนะครับตัวนี้เนี่ยในส่วนของแบบสำรวจนะครับเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เรานะครับเราสามารถเช็คผ่านอีเมลของเราได้นะว่ามีแบบสำรวจเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้นะครับแบบสำรวจนะครับไม่ได้มีมาทุกวันนะครับผมเราสามารถสมัครนะครับรอแบบสอบถามได้นะครับหากมีแบบสอบถามเข้ามาเราก็เข้าไปทำเข้าไปเก็บคะแนนไว้ก่อนได้พอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปทำช่องทางอื่นได้นะครับเพราะว่าช่องทางนี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลานิดนึงในการเก็บในส่วนของคะแนนไข่มุกนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีไม่เยอะนะครับผมมีทั้งหมด4เมนูนะครับหน้าหลักเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบสอบถามนะครับผมอันแรกเลยนะครับคุณยังไม่มีคำเชิญให้ทำแบบสอบถามเนาะฉันอยากได้ คำเชิญให้ทำแบบสอบถามมากขึ้น ฉันต้องทำอย่างไร ซึ่งเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้เราดูนะครับต่อมานะครับผมความแข็งแกร่งของโปรไฟล์ของคุณอยู่ที่ระดับแข็งแกร่งสุดๆ ระดับน้องปาวานนะครับเราสามารถกรอกในส่วนของข้อมูลส่วนตัวได้นะครับในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์นะครับต่อมานะครับผมด้านขวามือนะครับก็จะมีในส่วนของคุณมี 46 ไข่มุกนะครับตรงนี้จะเป็นไข่มุกที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet หรือว่าของรางวัลอื่นๆนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมที่เป็นรูปปลาเนาะชวนเพื่อนของคุณนะครับมาเป็นสมาชิกร่วมกันได้ไข่มุกเพิ่มด้วยนะครับเราก็สามารถกดส่งคำเชิญตรงนี้ได้เนาะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับผมตรงนี้จะมีลิงก์นะครับที่เราสามารถนำไปใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้โดยการโพสต์แชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการแนะนำเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมคุณจะได้รับ 10 ไข่มุกนะครับสำหรับสมาชิกใหม่แต่ละคนที่คุณเชิญชวนให้มาเข้าร่วมกับ Oyster Club ของเรานะครับและตอบแบบสำรวจนะครับครบ 1 ครั้งสำเร็จนะครับผมถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนน 10 ไข่มุกนะครับถ้าหากว่ามีคนสมัครแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำแบบสำรวจเลย อันนั้นเราจะไม่ได้รับในส่วนของ 10 ไข่มุกนะอย่างเช่นนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนของผมนะที่ผมแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดเนี่ยลงทะเบียนแล้วนะครับมากกว่า 13,073 ผู้ใช้งานนะครับก็คือการสมัครเนี่ย 13,000 คนนะครับที่สมัครเข้าร่วมนะครับทำเว็บไซต์ Oyster Club กับผมเนาะแต่ว่าคนที่เขาทำแบบสำรวจผ่านหรือว่าคนที่เขาทำแบบสำรวจแบบจริงจังเนี่ยมีแค่ 1,315 คนเท่านั้นนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนของผมนะครับในส่วนของระยะการใช้งานมาทั้งหมดนะครับมีแค่นี้ซึ่งการลงทะเบียนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับจากเพื่อน 100% ก็คือเราจะต้องทำแบบสำรวจด้วยตัวเราเองด้วยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2นะครับข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอัปเดตข้อมูลนะครับของเราให้อยู่สม่ำเสมอเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือว่าเดือนละ 1 ครั้ง 2 ครั้งก็ได้นะครับทั่วไปเนี่ยเรากดเข้าไปทำเลย ต่อมานะครับผมข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้นนะครับเราก็กดเข้าไปทำให้มันขึ้นติ๊กถูกทั้ง 2 อันเนาะอันนี้เข้ามาทำได้เลยนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบสอบถามเนาะอันนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับต่อมาเรามาดูที่ของรางวัลนะครับสำหรับของรางวัลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเป็นในส่วนของบัตรเติมเงิน True นะครับ50 บาท บัตรเติมเงิน AIS นะครับ50 บาทเนาะบัตรในส่วนของ True Money Wallet นะครับ50 บาท และก็บัตรของขวัญห้างสรรพสินค้า Lotus มูลค่า 100 บาทนะครับบัตร True 100นะครับ dtac 100เนาะ One-2-Call 100นะครับ Line 100 True Money Wallet 100นะครับแล้วก็ True Money Wallet 300นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลอื่นๆนะครับที่เราสามารถเลือกแลกรางวัลได้ แต่ผมแนะนำเป็น True Money Wallet จะง่ายที่สุดเนาะเพราะว่า True Money Wallet เนี่ยใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 3,200 ไข่มุกนะครับอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บแลกเงินได้เลยเมื่อครบ50 บาทเราก็แลกได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะแลก300นะครับก็คือเราจะต้องมี 3,800 ไข่มุกเลยนะครับผมถือว่าใช้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับจุด 3 จุดที่ขึ้นตรงรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราสามารถกดที่การตั้งค่าได้นะครับเพื่อที่จะมาดูในส่วนของประวัติการสะสมไข่มุกในบัญชีของเรานะครับผมได้ทำการแลกเงินไปนะครับจำนวน50 True Money Wallet นะครับผมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมแลกไปเมื่อวันที่ 19 เดือนมกราคมนะครับ2023เนาะเวลา 4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 31นะครับแล้วผมก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติรายการนะครับ50 บาทนะครับผมหรือว่าหลักฐานการรับเงินล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์ oysterclub นะครับในส่วนของรูปด้านขวามือนะครับหน้าจอมือถือเนี่ยที่ผมเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นหลักฐานการรับเงินนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับจะมีคำว่าบันทึกนะครับของรางวัลท้องทะเลจาก oysterclub นะครับผมได้รับเงินเมื่อวันที่ 24 มกราคมนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยก็ประมาณ 5 วันทำการนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองสมัครทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมสมัครไว้หลายๆช่องทางเนาะในการหาเงินฟรี True Money Wallet ตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครหรือว่าเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับการทำเงินฟรี True Money Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยมีชื่อว่า oysterclub นะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปสมัครทำดูนะครับสำหรับลิงก์อั่งเปา True Money Wallet นะครับผมจะลงไปให้ที่คอมเมนต์นะครับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปานะครับกดที่คอมเมนต์ได้นะครับผมจะลงให้เนาะก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะถ้าหากว่าอยากให้ผมแจกซองอั่งเปาทุกวันเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์ทุกคลิปนะครับผมที่ผมลงเนาะผมจะได้มีกำลังใจในการแจกซองอั่งเปาอีกนะครับเพราะว่าไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะครับรอจะรับซองอั่งเปาอย่างเดียวเนาะฝากกดไลค์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมถ้าอยากให้ผมแจกเรื่อยๆนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ